แต่ความจริงมันก็พอส่ำนั้น เฮาก็แค่คน
เฮ้ย พวกแกรู้ยังอะ มุกเลิกกับบาสแล้วนะ
เออ ใช่ อ้าว แล้วพวกเขาเลิกกันเพราะอะไรอะ
เห็นว่าเพิ่งรู้ตัวเองว่าชอบผู้หญิงด้วยกันอะ ก็เลยเลิกกับบาส
นั่นไง พูดถึงก็มาเลย แล้วมุกดันมากับพีมใช่ปะ เพื่อนที่เรียนห้องด้วยกันอะ เฮ้ย ได้เหรอวะ เห็นผู้ชายที่ทำตัวกับผู้หญิงเนี่ยนะ
ได้สิ เดี๋ยวนี้โลกมันเปิดกว้างแล้ว
ยังไงเหรอจ๋อม
ตอนนี้มีกลุ่มที่ชื่อว่า LGBTQ หรือเรียกอีกกลุ่มว่ากลุ่มความหลากหลายทางเพศ
แต่ตอนนี้โลกยังไม่เปิดกว้างขนาดนั้นนี่ แล้วคนอื่นจะยอมรับได้เหรอ
ถึงแม้ตอนนี้โลกจะยังไม่เปิดกว้าง แต่คนส่วนใหญ่ก็พร้อมที่จะยอมรับ พวกเขาไม่ได้ทำความผิด ก็แค่ทำตามหัวใจ พวกเราไม่ควรเอาคนอื่นมาพูดนินทาลับหลังนะ
เข้าใจแล้ว
L คือเลสเบี้ยน คือผู้หญิงที่ชอบผู้หญิง G คือเกย์ ผู้ชายที่ชอบผู้ชาย B ก็คือไบเซ็กชวล คนที่ชอบได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย T ก็คือทรานส์เจนเดอร์ คนที่แปลงเพศหรือเปลี่ยนเพศสภาพไปเป็นเพศตรงข้าม Q ก็คือ queer คนที่ชอบได้ทุกเพศไม่ว่าจะเพศไหน Plus ก็คือคนที่เป็นเพศสภาพอื่นๆ
ในสมัยก่อนอาจมองว่าการข้ามเพศหรือกลุ่มคนที่อยู่ในเพศทางเลือก มีความผิดปกติเกี่ยวกับทางจิตใจ เป็นผู้มีความผิดปกติทางจิตถาวร เป็นโรคจิตวิกลจริต ซึ่งความคิดเหล่านี้ล้วนถูกครอบงำด้วยวัฒนธรรม หรือบรรทัดฐานทางสังคมจนเกิดการเลือกปฏิบัติ ทำให้คนกลุ่มนี้ไม่ได้รับสิทธิเท่าที่ควรได้ ในปัจจุบันทางสังคมได้เริ่มมีการเอาอิทธิพลทางความคิดและบรรทัดฐานทางสังคมแบบตะวันตกเข้ามา เราจึงสามารถพบเห็นกลุ่มคนที่เป็นเพศทางเลือกได้ทั่วไป โดยสังเกตได้จากสื่อต่างๆ เช่น ภาพยนตร์ ซีรีส์วาย เป็นต้น ในทางการแพทย์ บุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศไม่ได้เป็นโรคหรือมีความผิดปกติทางจิตใจแต่อย่างใด เพียงแต่เป็นส่วนผสมทั้งภายในและภายนอกที่หลากหลาย เช่น ฮอร์โมน สารเคมีในสมอง การเลี้ยงดู วัฒนธรรม และพื้นฐานทางสังคมที่หลอมหล่อตัวบุคคล จึงไม่ใช่ความผิดปกติแต่อย่างใด